ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เจ เค อัดนักข่าวถามโง่ๆ ทำไมหงเป๋ช่วงทดเวลา เจอร์เก้น คล็อปป์เทรนเนอร์ของลิเวอร์พูลออกอาการไม่พอใจคำถามนักข่าว หลังจบเกมบุกแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบสุดดราม่า สี่ต่อสาม หลังจบเกมคล็อปป์รู้สึกไม่พอใจเมื่อถูกนักข่าวจากเวียเพลย์สปอร์ตสื่อเดนมาร์กที่ถามเกี่ยวกับความเข้มข้นของทีมในช่วงต่อเวลาพิเศษ นักข่าวถามว่าปกติแล้วการเล่นของคุณมีเรื่องความกระตือรือร้นเป็นจุดเด่นแล้วทำไมช่วงต่อเวลาพิเศษทีมของคุณถึงเจอปัญหาในการพยายามทำแบบนั้น เมื่อได้ยินแบบนั้นคล็อปป์หยุดคิดไปชั่วครู่แล้วตอบกลับไปว่า ถ้าคุณได้ดูเราเล่นมากพอแล้วนะ ผมบอกเลยว่านั่นเป็นคำถามที่งี่เง่านิดๆ ถ้าคุณไม่เคยดูเกมของเราเลย คุณก็อาจจะถามได้ว่าแมนยูไนเต็ดมีทรัพยากรให้ใช้งานมากกว่าได้ยังไง พักหลังมานี้เราเล่นกันเยอะมากๆ จนผมไม่รู้ว่าเล่นไปกี่นัด และผมก็ไม่รู้ว่ายูไนเต็ดเล่นไปทั้งหมดกี่เกม กีฬามันก็เป็นแบบนี้แหละผมผิดหวังกับคำถามของคุณมากๆ แต่คุณคิดในทางตรงกันข้ามก็แบบนั้นแหละ เมื่อคล็อปป์พูดเสร็จนักข่าวคนนั้นพยายามจะถามเพิ่มด้วยการพูดถึงเรื่องที่คล็อปป์ย้ำว่าช่วงนี้ลิเวอร์พูลลงเล่นถี่มาก ทว่าคล็อปป์ที่หัวร้อนนิดๆรีบตัดบททันทีด้วยการพูดกลับไป โอ้คุณไม่คิดแบบนั้นเหรอ ไม่เอาน่า เห็นได้ชัดว่าวันนี้คุณไม่อยู่ในสภาพที่ดีที่จะทำงาน และผมก็ไม่มีอารมณ์ที่จะตอบคำถามคุณด้วย คำถามของคุณนี่มันแปลกมาก คุณเป็นอะไรกันนี่คุณต้องการอะไร ถึงกระนั้นดูเหมือนเหยี่ยวข่าวยังไม่จบ เพราะเขาพูดขึ้นมาว่า ทำไมคุณถึงอารมณ์ขึ้นได้ง่ายจัง ส่วนคล็อปไม่สนใจที่จะกล่าวอะไรอีก แล้วเดินจากไปอย่างรวดเร็ว แม้จะเป็นเกมที่พ่ายแพ้แต่ฟอร์มโดยรวมของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ก็โดดเด่นอย่างมากสำหรับเกมแดงเดือดในครั้งนี้ แอนฟิลด์อินเด็กซ์รายงานสถิติอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ปะทะแมนยูไนเต็ด สร้างโอกาสมากที่สุดสำหรับทีมลิเวอร์พูลสี่ครั้ง ชนะการดวลมากที่สุดในเกมนี้แปดครั้ง ชนะฟาวล์มากที่สุดสามครั้ง เก็บบอลจังหวะสองหรือตัดบอลเป็นอันดับสอง เจ็ดครั้ง มีความแม่นยำในการจ่ายบอล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีส่วนร่วมแปดประตูจากแปดเกมหลังสุดของทีมลิเวอร์พูลในเวลานี้ และแม็คอลิสเตอร์ยังคงเป็นผู้เล่นที่คงเส้นคงวามากที่สุดในทีมเช่นกัน เลวิส สตีลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าดิโอโก้ โชต้าคือผู้เล่นที่แฟนบอลลิเวอร์พูลคิดถึงมากที่สุดในเวลานี้ และเขาเตรียมที่กลับมาสู่ทีมหลังจากพักเบรกการแข่งขันสัปดาห์ทีมชาติเสร็จสิ้นลง ทั้งโชต้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและเคอร์ติสโจนจะกลับคืนสู่ทีมหงส์แดง คาดว่าบางคนอาจจะพร้อมสำหรับเกมไบรตันในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม บี อิน Sport รายงานว่าบอกตามตรงผมไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมดาร์วิน นูนเญซถึงเล่นแบบนั้นในจังหวะสำคัญนี้ นูนเยสกำลังคิดอะไรอยู่นะ แทนที่เขาจะส่งลูกบอลไปด้านหลังหรือวางยาวออกไปไกลๆข้างหน้า เขากลับเล่นแบบนั้น เขาคิดอะไรอยู่ เขาควรจะทำได้ดีกว่านี้ เขาควรตัดสินใจได้ดีกว่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเวลาที่เหลือไม่กี่นาทีเท่านั้น เจสันแมคคาเทียเชื่อว่าถ้าดาร์วิน นูนเญซตัดสินใจเคลียร์บอลไปได้ดีมากกว่านี้ลิเวอร์พูลอาจจะไม่เสียประตูที่สามให้แก่แมนเต็ดจนพ่ายแพ้ไปในที่สุด จะบอกว่าจังหวะนี้นูนเยสสมควรโดนด่าไหม มันก็สมควรแหละ เพราะเขาพลาดจริงๆ แต่มันแพ้แล้วก็แพ้ไป ทั้งทีมนั่นแหละ โทษคนนู้นที่ผลการแข่งขันมันก็ไม่เปลี่ยนไปอยู่ดีนะครับ และเกมจบไปแล้วจริงๆ นูนเยสเองก็คงเจ็บปวดไม่น้อยเช่นกัน ไม่มีใครอยากที่ทำให้ทีมแพ้หรอกนะ เชื่อว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยล่ะ จากนี้เขาจะได้เรียนรู้ว่าไม่ควรเล่นแบบนั้นอีกแล้ว ไมเคิล เอ็ดเวิร์ด หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเดินทางมาดูเกมที่ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ต่อแมนยูไนเต็ด สี่ต่อสาม ในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้าง ลอร์ดเอ็ดคงจะมีอะไรให้เสริมหรือทำการปรับปรุงอะไรตรงไหนบ้างเอ่ย มีงานกองอยู่เยอะเลยนะครับ งานแรกของเอ็ดเวิร์ดน่าจะแต่งตั้งริชาร์ดฮิลเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนต่อไป จากนั้นช่วยกันมองหาผู้จัดการทีมที่เหมาะสมให้แก่สโมสรลิเวอร์พูลและจับผู้เล่นอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน เฟอร์กิลฟันไดโมซาลาห์ที่กำลังจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบห้า ขยายสัญญาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นเพียงความพ่ายแพ้ครั้งที่สองของลิเวอร์พูลในการแข่งขัน ยี่สิบสอง เกมหลังสุดในทุกรายการนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม และหลังจากพ่ายแพ้ต่อแมนเต็ดใน เอฟ เอ คัพนี้ทำให้เจอร์เก้น คล็อปป์จะมีเกมให้เข้าคุมทีมลิเวอร์พูลเหลืออีก สิบเอ็ด เกมเท่านั้น อาจจะเป็น สิบสี่ เกมหากเขาพาหงส์แดงเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีก เตรียมนับถอยหลังการสิ้นสุดในการเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลของคล็อปป์กันได้แล้วนะครับแบบนี้ ช่วงเวลาที่เหลือจากนี้เชื่อว่านักเตะจะทุ่มเทมากที่สุดเท่าที่พวกเขาจะทำกันได้เลยเพื่อผู้จัดการทีมของพวกเขาเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับการแข่งขันที่เหลือในฤดูกาลนี้ แน่นอนเสียใจที่ไม่ได้พาคล็อปไปเวมบลีย์อีกครั้ง แต่เชื่อว่านักเตะทุกๆคนน่าจะพยายามพาคล็อปไปยังสนามดับลินอารีนากรุงดับลินประเทศไอร์แลนด์นะครับ รอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีก บี บี ซี Match of the Day เปิดเผยว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ให้สัมภาษณ์ว่าผมคิดว่าเด็กๆของผมแสดงคาแรคเตอร์ที่น่าทึ่งอีกครั้งในเกมนี้ความพยายามที่พวกเขามีนั้นยอดเยี่ยมอีกครั้ง ทุกคนแสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาทุ่มเทมากแค่ไหน คุณไม่สามารถเปรียบเทียบฟอร์มของเราในฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ได้กับแค่เกมเดียวกับยูไนเต็ดได้หรอกนะ แต่ไม่เป็นไรเราจัดการกับมัน เราจะกลับมาอีกครั้ง เรากลับมาได้เสมอ ผมรู้สึกเห็นใจแฟนบอลของเรามากๆที่เดินทางมาถึงที่นี่เชียร์ทีมได้ยอดเยี่ยมแบบนี้และในอีกไม่กี่สัปดาห์เราก็จะกลับมาที่นี่อีกครั้งและเราจะลองพยายามกันอีกครั้งและมาดูกันว่าเมื่อถึงตอนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ชอบช่วงสัมภาษณ์นี้ของเจอร์เก้น คล็อปป์นะครับ เพราะมันดูเหมือนว่าเขาอยากที่จะแก้มืออีกครั้งในเกมกับแมนยูไนเต็ดซึ่งวันอาทิตย์ที่ เจ็ด เมษายน ลิเวอร์พูลเองก็จะกลับมาเยือนยูไนเต็ดที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ สถิติไม่ช่วยอะไร โมซาลาห์สร้างประวัติศาสตร์ส่วนตัวเกมแพ้แมนยูตกรอบ เอฟ เอ ครับ ประตูที่บังโมทำได้ในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกทำให้เขาตะบันบอลเข้าไปซุกก้นตาข่ายผีแดงไปแล้ว สิบสาม ลูกในทุกรายการ ที่สำคัญแมนยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่เขายิงประตูได้มากที่สุด นับตั้งแต่ย้ายจากโรม่ามาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ขณะเดียวกันประตูดังกล่าวที่ King of Egypt ทำได้ก่อนพักครึ่ง ยังทำให้เขากลายเป็นนักเตะคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ลูกหนังที่สามารถยิงใส่แมนยู ห้า เกมติดต่อกันในการเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดด้วย แม้ว่าโมซาลาห์จะสร้างสถิติที่น่าเหลือเชื่อ แต่ก็ไม่สามารถช่วยให้ลิเวอร์พูลสร้างประวัติศาสตร์ลุ้นสี่แชมป์ เพราะพวกเขาโดนทีเด็ดของอามัดเดียโลที่ซัดประตูชัยช่วงนาทีสุดท้ายของการต่อเวลาพิเศษ ส่งเรดเดวิลชนะ สี่ต่อสาม และเข้าไปพบโคเวนทรีซิตี้ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพในรอบตัดเชือก ลิเวอร์พูลกับข้อดีในการตกรอบ เอฟ เอ ครับ ขอขอบคุณบทความจาก ลิตเติ้ลโจ โลกไม่เคยสงบสุขหรอกครับ แต่ในเรื่องแย่ๆเราสามารถมองหาแง่บวกบ้างหรือตรงกันข้าม พยายามให้มันแย่กว่าที่ควรจะเป็น ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบรรดาผีน้อย เอ้ย ให้เกียรติหน่อย ปีศาจน้อย อาเฮนโดกานาโช กับคอบบี้ไมนู ย้ำขอเรียกว่าเมนู เล่นกันได้โดดเด่นดี และก็มีฮีโร่คนใหม่อามัดเดียโลที่นับตั้งแต่แทนที่ราเฟลวารานในนาทีที่ แปดสิบห้า ก็ press กองหลังลิเวอร์พูลต่อเนื่อง และที่เด็ดสุดเมื่อตัดบอลจากฮาวิเอลเลียตและจบด้วยการเป็นคนยิงประตูชัย สี่ต่อสาม คุ้มครับคุ้ม หลังจากเพิ่งได้ใบเหลืองไปแล้ว มาโดนไล่ออกได้ใบเหลืองแดงเพราะถอดเสื้อฉลองประตู ไม่ต้องมีสติกันแล้วครับ มันก็ต้องแสดงออกแบบนั้นแหละ ฟุตบอลเป็นเรื่อง entertain เป็นเรื่องของ passion และกฎมันก็แค่โดนพักแข้งในเกมบอลภายในประเทศนัดต่อไป พักแข้งนัดเยือนเบรนท์ฟอร์ดเสาร์ สามสิบ มีนาคม ไม่ได้คุมไปถึง เอฟ เอ คัพรอบรองเจอโคเวนทรีซิตี้ที่เวมบลีย์ซะเมื่อไหร่ สำหรับลิเวอร์พูลไม่โต้เถียงถ้าจะมีใครวิจารณ์ว่าต้องโทษตัวเองละที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ สามต่อสี่ หลังจากแมตช์รอบควอเตอร์ไฟนอลต้องดวลไปถึงช่วงเอ็กซ์ตร้าไทม์ ครึ่งชั่วโมงแรกปีศาจแดงดูเซอร์ไพรส์เล่นได้เหนือกว่า จากนั้นลูกทีมเจอร์เก้น คล็อปป์ก็กลับมาแซงนำและควรจะยิงห่างฝังไปแล้วในครึ่งหลัง ท้ายสุดมันเป็นเกมบ้าๆ เกมแมนยูลิเวอร์พูลที่สนุกกว่าทุกเกมในหลายปีหลัง ลิเวอร์พูลเหมือนจะกลับมา control เกมได้ แต่ก็ผ่านบอลไม่ได้เนียบอย่างที่ควรจะเป็น อย่างหลังโมซาลาห์โดนเปลี่ยนออกไป ตัวที่ลงมาแทนโคดี้กักโปได้พาบอลสวน คุกคามในสถานการณ์ ห้าต่อสอง ดันเลือกเล่นผิด และจ่ายบอลย้อนหลังฮาวิเอลเลียตทำให้เสียจังหวะที่ควรจะฝังคู่แข่งไป พอผลออกมาแบบนี้ไม่ได้คิดแก้ตัวหรือเฉยๆอะไรนะครับ หากก็ยังพอมีแง่บวก มีแง่ดีให้กับหงแดงอยู่บ้างเหมือนกัน ข้อแรก เกมเยือนฟูแล่มสุดสัปดาห์ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนไม่ต้องเลื่อน สหายสนิทที่บินจากบางกอกมาดูลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ทุกเดือนก็ว่าได้มั้งในซีซั่นนี้เพิ่งส่งตารางแข่งขันของทีมรักมาสะกิดว่าแน่แค่ไหน หลังเบรกทีมชาติมีนาคมนี้กลับมาลิเวอร์พูลต้องเล่นกับไบรตันรายการเหย้าวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดรายการเหย้าพฤหัสสี่เมษายน แมนยูรายการเยือนอาทิตย์ที่ เจ็ด เมษายน จากนั้นตามด้วยยูโรปาลีกรอบควอเตอร์ไฟนอลเจออาตาลันตารายการเหย้าพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เมษายน คริสตัลพาเลซรายการเหย้าอาทิตย์ สิบสี่ เมษายน เจออาตาลันตาเยือนพฤหัส สิบแปด เมษายน คล็อปและลูกทีมไม่ได้อยากตกรอบ เอฟ เอ ครับ คุณลองดูจาก starting line-up ที่จัดเต็มที่สุดเท่าที่มีในตอนนี้แล้ว น่าจะเต็มหลุยส์ ดิอาซ ดาร์วิน นูนเญซ โมซาลาห์ กลางในฝันนาทีนี้อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ วาตารุเอนโด โดมินิก โซโบสไล หลังจากจะไม่ใช้คอนเนอร์แบดลีย์แต่ก็เปลี่ยนแค่รายเดียวถ้าเทียบชุดเสมอแมนซิตี้อย่างน่าประทับใจสุดสัปดาห์ก่อน แค่โยกโจโกเมสมาเป็นแบ็คขวาแล้วใส่แบ็คซ้ายตัวจริง แอนดรูโรเบิร์ตสันที่กลับมาคราวนี้ดูประคบประหงมเป็นพิเศษ จัดแบบนี้ความรู้สึกแรกของเด็กหงส์ต้องมีย่ามใจกันบ้างแหละ และอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อน อยากจะเห็นสกอร์ขาด สี่ศูนย์ หรือ ห้าศูนย์ ถ้าลิเวอร์พูลเข้าไปเจอกับโคเวนทรีซิตี้ที่เวมบลีย์ในรอบรองชนะเลิศของถ้วย เอฟ เอ ครับ ซีซั่นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สุดสัปดาห์ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน มีแมตช์เพิ่มนะ ไม่เท่าไหร่ แต่เกมเยือนฟูแล่มในพรีเมียร์ลีกต้องเลื่อนวันเตะนี่สิ อาจมีกลางสัปดาห์ต่อจากนั้นที่ยัดลงไปได้ แต่แมตช์เยือนเอเวอร์ตันก็ยังรอกำหนดวันเตะใหม่ ข้อต่อมาแพ้คือบทเรียน ถึงแม้ว่าแฟนอาจจะหงุดหงิดต่อว่าโคดี้กัคโปเล่นช้าขัดใจอีกแล้ว ทำไมเอาทีเด็ดโมซาลาห์ที่เล่นดีออก ทำไมไม่คมกัน ทำไมโน่นทำไมนี่ แล้วไม่คิดบ้างหรอว่าเจอร์เก้น คล็อปจะหงุดหงิดกว่านั้นไหม นักเตะล่ะ ดาร์วิน นูนเญซหงุดหงิดตัวเองไหมที่ผ่านบอลเสีย และโดนลงโทษในช่วง extra time ทำให้เกมเปลี่ยน แต่ที่สุดแล้วมันคือฟุตบอล ในวันที่แมนยูเขาก็สร้างโอกาสได้เยอะ โดยเฉพาะถ้าเล่นอย่างใน สามสิบ นาทีแรก หรือสร้างโอกาสยิงตรงกรอบ เจ็ด ครั้งในครึ่งแรก ก็ถือว่าไม่เบาแหละ เสียใจกันได้ครับ แต่บ่นไปก็เท่านั้น แมตช์จบลงไปแล้ว แพ้แมตช์นี้อาจจะเป็นบทเรียนสำคัญสู่การเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งต่อไป ซึ่งเป็นเป้าใหญ่กว่าด้วย ถ้าเป็นเกมพรีเมียร์ลีก บรูโน่ แฟร์นันด์ได้ใบเหลืองมาแล้ว เอาเท้าพุ่งเข้ามายันจนเสียฟรีคิกแบบนั้น ต้องออกแอคชั่นกดดันฮะ คิดในทางกลับกัน ถ้าจอมบ่นมันโดนกระทำ จะดิ้นพล่านและโวยวายสักแค่ไหน ฮ่าฮ่าฮ่า หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ